สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้กันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้มานะคะ แล้วก็เปิดไปที่บทที่ 12 นะคะสระไอนะคะ บทที่ 12 สระไออยู่ที่หน้า 59 นะคะ มาเรามาอ่านกันนะคะ บทที่ 12 สระไอ หนูไผ่กะหนูขำ หนูไผ่เอาลำไย มากองไว้ในศาลา หนูขำเก็บไข่มา เรียงไว้ท่าสี่ห้าใบ ลุงมีถือตะกร้า ส่วนลุงมาถือกระได ลุงมาเก็บลำไย ลุงมีใช้ตะกร้ารับ มาต่อกันนะคะ หน้าต่อไปนะคะ ฟอไอไฟ ตาไฟ ฤาษีตาไฟมีคาถาดี วอไอไวพายุมาไวไว ฤาษีพาพายุมา มอไอไมทำไม ฤาษีพาพายุมาทำไม รอไอไร อะไร ดูสิพายุพาอะไรมา ชอไอชัย ชัยโย ชัยโยพายุพาชะนี มาหาฤาษีตาไฟ หน้าต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านหน้าต่อไปแล้วก็ ขีดเขียนให้สวยๆนะคะ เขียนให้สวยๆหัดอ่านนะคะ แล้วก็เขียนแล้วก็ระบายสีนะ ถอไอไถ ฟอไอไฟ ซอไอไซ อันนี้เดี๋ยวเด็กๆเขียนแล้วก็อ่านนะคะ ถอไอไถ นออานา ไถนา อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ เขียนให้สวยๆนะ กออำกำ ลอไอไล กำไล ทออำทำ มอไอไม ทำไม ลออำลำ ยอไอใย ลำไย ต่อไปนะคะ อันนี้เราจะอ่านแล้วก็เขียนด้านหลังนะคะ เด็กๆอ่านเสร็จแล้วเขียนด้านหลังด้วยนะ มออีมี มออะมะ ฟอไอไฟ มีมะไฟ มออามา วอไอไว วอไอไว มาไวไว รออือรือ ขอโทษค่ะ รือสออีสี รือสี ตออาตา ฟอไอไฟ รือสีตาไฟ ปอไอไป ถอไอไถ นออานา ไปไถนา ไปนะคะ อันนี้โยงเส้นจับคู่นะคะ เดี๋ยวเราอ่านแล้วเราโยงเส้นจับคู่นะคะ ลออำลำ ยอไอใย ลำไย แล้วก็โยงไปที่ลำไยนะคะ ซอไอไซ อไอไอ ฝอไอไฝ โยงนะคะ เด็กๆโยงนะ สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้อ่านเป็นคำเลยนะคะ ไม่ต้องสะกดแล้วนะคะ งูไซ ไปมา ตาคำ ลำไย สองไห มีไฝ ไถนา ลาไป ไวดี กำไร เฉไฉ ทำไม อะไร มะไฟ ชัยโย โอเค เรียบร้อยนะคะสระไอของเรานะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆอ่านบทที่ 12 ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ทำงานบทที่ 12 จากนั้นนะคะอย่าลืมอัดคลิปนะคะ การอ่านบทที่ 12 ทั้งบทส่งคุณครูใยไหมด้วยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้มีเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดี